เอาเลย
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการนะครับตีข้าวนะครับของ ประเพณีอีสานของเรานะครับหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว นะครับเราก็มัดข้าวเป็นฟ่อนๆนะครับหรือเป็นมัดๆนะครับเราก็จะนะครับมีการตีข้าวนะครับเก็บผลผลิตนะครับวันนี้นะครับนักเรียนหลายคนนะครับยังไม่รู้จักวิธีการทำนาแบบพอเพียงหรือว่าแบบสมัยโบราณนะครับ
เห็นไปเลย
นะครับสาธิตวิธีการตีข้าวให้
บ่เห็น
นักเรียนได้เรียนรู้นะครับสู่การปฏิบัติจริงนะครับอันนี้คือสาธิตวิธีตีข้าวนะครับ นะครับ
ครูคะ
อันนี้คือเหตุผลมันเป็นอย่างนี้เพราะว่านักเรียนเกี่ยวนะครับมันยาวเกินไปนะครับฟ้อนข้าวนะครับหรือมัดข้าวมันยาวเวลาเราตีหรือว่าหรือว่าเรา วาดข้าวนะครับมันก็จะ
ขยับมาใกล้ๆ
ไม่สะดวกนะครับนี่คือ นะครับวิธี วิธีการตีข้าวหรือนวดข้าวนะครับของ ของคนสมัยโบราณนะครับทำอย่างนี้นะครับ
วันที่จะเหวียงใช่ใช่ใช่แบบ เดี๋ยวมันจะกระเด็นใช่ไหม
อันนี้ เราไม่ได้ทำแรงเพราะว่าเรากลัวมันกระเด็นนะครับเบาๆก็ได้เพราะว่าข้าว
หลายมือยาง
ข้าวเรานะครับมันแห้งนะครับแห้งจัดแล้ว นะครับเรา ตีนะครับ
อืมครูจะเอาแบบนี้เอานักเรียนมาจับกาแฟมามา
สิบทีนะครับก็ได้แล้วนะครับ
เอากาแฟมา ถ่ายรูปตอนที่สอนกาแฟกาแฟเวลาอย่างนี้ทำนี้ลูกสมมติว่าเราเราจะเอาข้าวเราวิธีการอันนี้นะลูก
เอาลองดูเอาให้นักเรียนลองดู ลองตีดูเอา ปฏิบัติจริง
เนี่ยเราคล้องอย่างนี้ คล้องอย่างนี้แล้วก็
ตีแรงๆคุณน้ำตีแรงๆ
เห็นนะ
นะครับ
แล้วกาแฟลองทำสิ
ผมนะครับก็ไม่ได้มัดไม่อะไรนะครับปิดหน้าปิดตานะครับรู้สึกว่า
อันนี้เอานี่งัดทางนี้
หลุดแล้วหลุดนี่คือมันหลุดนะครับหลุด
นี่ข้างบน
ยามไปเบิ่งตัวเขาสอน
อันนี้อยู่ข้างบน นี่เออแค่นั้นได้แล้ว
ครูคะเอ็นเอาใดทำยังไงหนูทำไม่เป็น
การ
แล้วก็
อันนี้มันตีแล้วแล้วไปเอามัดใหม่มา
เหยียบก่อนนะครับถ้าเราไม่เหยียบนะครับมันจะ มันจะไม่ได้นะครับคือ
ใช่แล้วค่ะ
ภาษาอีสานเราว่าเหยียบคอมันก่อนนะครับเหยียบคอมัดมัดข้าวก่อนนะครับ
ทำแบบนี้ลูก
นี่ครับ
เฮ้อ
เอา
ตีเลยครับตีเลยลง
สองมือนะ
ดีมากเลยค่ะ
ลงมือทำเลย
แบบนี้น่ะ
แรงแรงฟาดแรงแรง
เสร็จแล้ว จับไว้คุณครูจะทำ
ตีข้าวหรือฟาดข้าวนะครับภาษาอีสานว่าฟาดข้าวนะครับตีข้าว
อันนี้จับไว้ ถ่ายตอนที่คุณครูสอนนักเรียนนะคะอ่านี้ แล้วเราเอาเอาไม้ด้านนี้มางัดด้านนี้คือแบบโค้งคู่ไปเลย
อืม
ไม่ได้
เกี่ยวเลยเกี่ยว
อันนี้ลูก
ใช่แบ่งกันทำนะคะตอนนี้
เอา เนี่ยเอานี้งัดอย่างนี้เห็นปะเอาตั้งขึ้นอย่างนี้ก่อนก็ได้
เอาคุณบิ๊ก
โอ้โหโหดนะ
ให้ให้อันอันขวามืออยู่ทับอันล่าง
ใช่คุณลองตีแบบเอ้ย
เอาให้คุณบิ๊ก
กูเห็นแหง
อุ้ย
เอาตีเลยครับตีเลยตีเลย
นี่แล้วก็ครูคะ
คือ ไม่มัดข้าวเรามันใหญ่ค่ะพี่ตึง
จับแล้วก็ตีแบบนี้ก็ได้ ให้ไปลองดู จับแล้วตีแบบนี้ก็ได้
มัด ให้นั่นนะเอามัดน้อยๆถ้าแม่เด็กน้อยเห็ดอะนะ
ครูคะครูคะ
อันนี้ยกขึ้นมา
เสือกค่ะ เสือก
เชือกรุดอย่างเงี้ย
หลุดแล้วเขาเขามัดไม่ดี
ช่วยช่วยช่วย คุณหนาม ไม่ไงแล้วก็จับอย่างนี้แล้วก็ตี
อ่ะนะ เชือกมันมันหลุดง่ายนะ
พอแล้วครับคุณเตยพอแล้ว